Tira Mobile บริการมั่นใจช่วยใช้ telecom อยู่เคียงใจ
สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะ วันนี้ครับเราจะมาเปรียบเทียบสเปค จุดเด่นและก็ราคานะ ของเจ้า Oppo A5Pro 5G รองรับ ห้าจี แล้วก็ vivo Y สามเก้า ห้าจี ซึ่งรองรับ ห้าจี ทั้งคู่นะ วันนี้จะคัดตัวที่ราคาเท่ากันนะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ เปรียบเทียบจุดต่อจุด สเปคต่อสเปคกันไปเลยนะ ถ้าเพื่อนๆนะสนใจสินค้าทั้งสองชิ้นนี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะ ของจริงของแท้ส่งเร็วอย่างแน่นอนนะครับ มาครับไปรับชมการเปรียบเทียบกันได้เลยนะ มาเปรียบเทียบในเรื่องหน้าจอแสดงผลสำหรับ Oppo A5Pro 5G นะ และก็ vivo Y สามเก้า ห้าจี หน้าจอจะใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี จุดนี้ครับทั้งคู่เหมือนกันเลยนะ ยังไม่ใช่จอ AMOLED นะครับ ในส่วนของขนาดหน้าจอนะ A5Pro 5G นะครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Y สามเก้า ห้าจี ขนาด หกจุดหกแปด นิ้ว ก็ถือว่าขนาดของหน้าจอครับใกล้เคียงกันมากนะ มาดูทางด้านความละเอียดของหน้าจอนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะ หรือว่าประมาณนะ เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึงกับ Full เอช ดี Plus มาดูในส่วนของ Refresh Rate หน้าจอนะครับ ปรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เท่ากันเลยนะ สำหรับทั้งสองรุ่น มาดูค่าความสว่างของหน้าจอสูงสุดนะ เมื่อเล่นกลางแดดกลางแจ้งนะครับ ค่าความสว่างหน้าจอเท่ากันเลยนะครับ ปรับได้สูงสุด หนึ่งพัน นิตนะ ค่านิตก็คือค่าความสว่างของหน้าจอนะ เมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้ง ค่ายิ่งสูงก็ยิ่งดี ดูโครงสร้างและก็สเปคหน้าจอนะครับ ทั้งคู่มีกล้องหน้าอยู่ใต้จอเหมือนกันเลย ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับสำหรับทั้งสองรุ่น ต่อมาครับมาดูในเรื่องกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะ สำหรับ A5Pro 5G นะครับ กล้องตัวหลักเท่ากันกับ Y สามเก้า ห้าจี นะ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่า f หนึ่งจุดแปด เท่ากันเลย มีเลนส์ช่วยอีกหนึ่งเลนนะครับ เป็นเลนส์ depth นะ อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เท่ากันเลย ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สอง เลนส์นะครับสำหรับกล้องหลังนะ ในส่วนของแฟลชนะครับ ทั้งคู่จะเป็นแฟลชดีไซน์คล้ายวงแหวนวงกลม คล้ายๆกันนะครับ ต้องไปดูลูกเล่นภายในอีกทีหนึ่งนะ ว่าสามารถปรับตั้งค่าได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ค่า f สองจุดศูนย์ เท่ากันเลย ดูแล้วนะครับ สเปคกล้องของทั้งสองรุ่นนะ เหมือนก๊อปกันมาเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ถ่ายได้สูงสุดนะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ในส่วนของ frame rate นะครับ สามสิบ หรือว่า หกสิบ frame rate ต่อวินาทีนะครับ ครับมาดูทางด้านระบบปฏิบัติการของทั้งสองรุ่นนะ ทั้งสองรุ่นนะครับเป็นมือถือที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นะ รันมาพร้อมกับ Android สิบห้า ในส่วนของ เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับก็จะเป็น Color โอ เอส สิบห้า นะ ส่วน vivo Y สามเก้า ห้า จี ก็จะรันมาพร้อมกับ Funtouch โอ เอส สิบห้า ระบบ ยู ไอ แล้วก็เวอร์ชัน Android ค่อนข้างที่ใกล้เคียงกันนะ มาดูในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ เอ ห้า Pro ห้า จี จะใช้เป็นตัว Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าสิบเจ็ด ในส่วนของ vivo Y สามเก้า ห้า จี นะครับ ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว Snapdragon สี่ Gen สอง นะ จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Adreno หกหนึ่งสาม ซี พี ยู ตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับ เรามาเทียบจากคะแนน AnTuTu กันได้เลยนะ ชิปของทั้งสองรุ่นนี้ทำงานใกล้เคียงกันมากนะครับ คะแนน AnTuTu จะอยู่ที่ประมาณนะ สี่แสนสองหมื่น ก็ถือว่าชิปเซ็ตนะครับ ประสิทธิภาพไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะสำหรับทั้งสองรุ่นนี้ มาดูทางด้านหน่วยความจำที่ราคาเท่ากันนะครับ สำหรับ Oppo A ห้า Pro ห้า จี นะครับ ก็จะได้เป็นแรม หก กิกะไบต์นะ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในส่วนของ vivo Y สามเก้า ห้า จี ก็จะได้แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในส่วนของ เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับ ที่ได้แรม แปด หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก นะ ราคาจะอัพขึ้นมาถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต้องยกให้ วาย สามเก้า ห้า จี ไปเลยนะ ได้แรม แปด เทียบกับแรม หก มาดูจุดเด่นทางด้านอื่นๆนะครับสำหรับทั้งสองรุ่นนะ ก็มาเริ่มจากมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะ สำหรับ เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเก้า นะ กันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาที หรือทนต่อแรงดันฉีดน้ำได้ดีกว่านะครับ ในส่วนของ ไอ พี หกสิบสี่ วาย สามเก้า ห้า จี นะ กันได้แค่น้ำกระเซ็นนะครับ ไม่สามารถที่จะจมน้ำได้นะสำหรับ vivo Y สามเก้า ห้า จี จุดนี้นะครับต้องยกให้ เอ ห้า Pro ห้า จี ไปเลยนะครับสำหรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น มาดูในส่วนของลำโพงนะครับ ทั้งคู่จะได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะ ต่อมาครับมาดูในส่วนของแบตเตอรี่และก็ระบบชาร์จสำหรับ เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับ แบตเตอรี่ให้มามากถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ ส่วน vivo Y สามเก้า ห้า จี แบตเตอรี่ให้มามากกว่าอีกนะ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แบตเตอรี่นะครับความจุนะ วาย สามเก้า ห้า จี ให้มาเยอะกว่า มาดูในเรื่องระบบชาร์จนะ เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับ ชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ มากกว่า วาย สามเก้า นิดนึงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ ข้อทั้งคู่นะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ เป็น ยู เอส บี แบบ Type C ไม่รองรับการชาร์จไร้สายนะครับสำหรับทั้งสองรุ่น ในเรื่องความทนแบตเตอรี่นะครับ ต้องยกให้ วาย สามเก้า ห้า จี ไปเลยนะ ในส่วนระบบชาร์จเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะ สี่สิบห้า วัตต์ เทียบกับ สี่สิบสี่ วัตต์ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ